สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า Mitsubishi TRITON นะครับตัว 2.5 GLS LTD ปี 2012 ตัว 4 Wheel คันนี้ของเราเลยทุกคนบอดี้ภายนอกนะครับ อันนี้ได้เป็นสีดำนะครับทุกคนสวยงามแบบนี้เลยเนาะสำหรับรถปี 2012 นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับออปชั่นของเขามีอะไรกันบ้างทุกคนเริ่มต้นจากตัวไฟหน้ากันเลยเนาะไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับถัดมานะครับเป็นส่วนของตัวล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆของทาง Mitsubishi เขานะครับทุกคนก็เป็นล้อแม็กนะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่ R16 นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับในส่วนของตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับนี่ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ สวยงาม แล้วถัดมานะครับในส่วนตัวกระบะท้ายนะครับ ทุกคนก็ให้ดูน้องมีสติกเกอร์นะครับ4x4 อยู่ด้วยเนาะอันนี้นะครับโฟวิวนะครับ ทุกคนกระบะท้ายก็สวยงามแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถขับเคลื่อน4ล้ออยู่ทุกคนเอาไปใช้ขนของนะครับ มาดูเจ้า TRITON คันนี้กันได้นะครับแต่ทีนี้เราพาไปรีวิวในส่วนของภายในตัวรถเนาะของเจ้า TRITON คันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับ ชิป โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาดูภายในตัวรถของเจ้า Mitsubishi TRITON นะครับตัว 2.5 GLS LTD 4 Wheel คันนี้ของเราทุกคนออปชั่นของเขานะครับมีอะไรกันบ้างนะ เริ่มต้นนะครับจากระบบปรับอากาศนะครับอันนี้ก็ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบออโต้เนาะอันนี้สามารถใช้ออโต้ได้นะครับเห็นไหม ตัว CD นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคนมาพร้อมกับตัวเกียร์ 4 wheel อย่างนี้นะครับ 4 high 4 low นะครับอยู่ตรงนี้เลย และตัวเบาะนะครับก็ได้เป็นตัวเบาะหนังเนาะสำหรับเจ้า Mitsubishi TRITON คันนี้ของเรานะครับ ถัดไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า TRITON คันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะไปรับชมกันครับ โอเค ทุกคนก็ขึ้นมาดูในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะครับสำหรับเจ้ารถกระบะ Mitsubishi TRITON คันนี้ของเราทุกคนก็เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวเบาะเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวที่พักแขนมาให้เนาะทุกคนพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะครับ มีมาให้เนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะก็สามารถนั่งได้นะครับเห็นไหมเหลือพื้นที่พอสมควรเนาะถัดไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi TRITON คันนี้ทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ โอเค ทุกคนมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับของเจ้า Mitsubishi TRITON นะครับตัว 2.5 GLS LTD คันนี้ของเราเลยทุกคน เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับอันนี้นะ ซึ่งตัวเครื่องก็บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมเลยนะทุกคนรถนะครับว่าไม่มีการชนการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% ทางเรารับประกันระบุลงในสัญญาซื้อขายให้เลยเนาะทุกคนสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจรถ 4 ประตู 4 wheel อยู่ทุกคนก็แนะนำเจ้า Mitsubishi TRITON คันนี้ของเรานะครับหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ